ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะคะ ทีนี้สัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ จากตัวอย่างนะคะกำหนดให้ด้าน AB ตัดกับด้าน CD ที่จุด O ทำให้ด้าน AO เท่ากับด้าน BO และด้าน CO เท่ากับด้าน DO จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม AOC เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BOD นะคะ อันนี้คือให้พิสูจน์ สัญลักษณ์ตรงนี้คือสัญลักษณ์การเท่ากันทุกประการนะคะจากตัวอย่างข้างต้นนะคะ ให้นักเรียนดูตามไปด้วยนะคะ มันจะมี 3 ขั้นตอนในการที่นักเรียนต้องแบ่งแยกเนาะ ขั้นแรกก็คือกำหนดให้ กำหนดให้เอามาจากไหน กำหนดให้ก็เอามาจากโจทย์ที่ครูให้นี่แหละนะคะ เดี๋ยวครูจะแบ่งพาร์ทให้นะกำหนดให้นะคะ ด้าน AB ตัดกับด้าน CD ที่จุด O ทำให้ด้าน AO เท่ากับด้าน BO และ CO เท่ากับด้าน DO นี่กำหนดให้จะมาถึงตรงนี้เลย นี่คือกำหนดให้ของเขานะคะ นักเรียนก็ลอกสิ่งที่เขากำหนดให้มาก็คือลอกตามโจทย์มาเลยที่เขากำหนดให้มาอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บต่อไปต้องการพิสูจน์ว่าอะไร นักเรียนก็ดูจากโจทย์ที่ครูให้มาเหมือนเดิม เขาต้องการพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม AOB โทษที AOC เนี่ยเท่ากับรูปสามเหลี่ยม เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BOD หรือไม่นะคะนักเรียนก็ลอกมาเห็นไหมกำหนดให้ก็เอาจากตัวอย่างมาสิ้นสุดที่ตรงนี้ปุ๊บพอเป็นต้องการพิสูจน์ว่าอะไรนักเรียนก็เอาตรงนี้มาใส่เห็นไหมคะสองบรรทัดนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยดูจากโจทย์แล้วนำมาใส่ทีนี้ขั้นตอนในการพิสูจน์ทำอย่างไรมาดูกัน ขั้นตอนการพิสูจน์นะคะ พิจารณา AOC และ BOD พิจารณานะคะ นี่ A O C เห็นไหมตรงนี้ อันนี้คือสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะ และ B O D เห็นไหมนักเรียนเห็นอะไรไหมอะไรเกิดขึ้น มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ ทีนี้สัญลักษณ์เคยเรียนแล้วเนาะสัญลักษณ์อันนี้คือสัญลักษณ์ด้านที่เท่ากันเนาะ ด้านที่เท่ากันก็จะเป็นด้านอะไร ด้าน AO เท่ากับด้าน BO เพราะว่ามันมีขีดสัญลักษณ์ด้านที่เท่ากันเนาะนี่หนึ่งด้านหนึ่งขีดเท่ากัน ก็คือด้านนี้กับด้านนี้จะเท่ากัน อ่ะต่อไปมาจากไหนอ่ะก็มาจากโจทย์กำหนดไง นี่ไง AO เท่ากับ BO นี่ไงคะมาจากตรงนี้ เนาะก็คือเท่ากันนะคะก็ใส่ข้างหลังว่ากำหนดให้ เนาะต่อมามาดู AOC นะคะ แล้วก็ มุม BOD นะคะ อันนี้ต้องใส่หมวกตรงนี้เนาะ สัญลักษณ์การเท่ากัน สัญลักษณ์มุมเนาะ ครูใส่หมวกให้มันอาจจะไม่สวยนะคะ เสร็จแล้ว มุม เราก็ใส่สัญลักษณ์มุมอ๋ออาจจะไม่เห็นเอาเปลี่ยนใหม่ นี่นะคะ AOC ต่อไปมันจะเท่ากันกับ มุม BOD อย่างนี้นะคะอ่ะขีดหนึ่งขีดปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะทีนี้เวลาเราใส่เนี่ย เราต้องหาความสัมพันธ์เนาะอันนี้โจทย์ไม่ได้ให้มานะคะนักเรียนทีนี้เราต้องหามาใส่ จากทฤษฎีเนี่ยมันก็จะมีอยู่ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้น เห็นไหมเส้นตรงสองเส้นตัดกันใช่ไหม แล้วมุม ตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนี่ไงมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันเห็นไหมเส้นตรงสองเส้นปุ๊บตัดกันปั๊บ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะตรงนี้นักเรียนต้องจำให้ได้เนาะ อ่ะต่อไป CO ล่ะ CO เท่ากับ DO CO เท่ากับ DO เพราะอะไร ก็โจทย์กำหนดให้มาอีกอ่ะเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย โจทย์กำหนดให้ เนาะ โจทย์เขากำหนดให้มาเราก็ใส่ว่ากำหนดให้ ทีนี้เราก็มาสรุปได้แล้วด้านเราก็รู้แล้วละแล้วว่าด้านนี้เท่ากันเพราะว่าโจทย์กำหนด ด้านนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเท่ากันเพราะโจทย์กำหนดแต่ที่เราไม่รู้คือตรงนี้เราก็ต้องหาทฤษฎีมาอ้างอิงเนาะ ว่ามันเท่ากันเพราะอะไร <coughs> บรรทัดสุดท้ายเราก็จะมาสรุปกันนะคะสิ่งที่เขาต้องการให้พิสูจน์คือตัวนี้ใช่ไหมเราก็มาสรุปกันว่า สามเหลี่ยม AOC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DO โทษที BOD นี่ไง AOC ใช่ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมนี้เนาะ จะเท่ากันทุกประการกับ BOD นะคะ นักเรียนถ้าตัวไหนตรงกลางน่ะ มันคือมุมนะ เห็นไหมเออครูใส่ให้นิดนึงเนาะ ค่ะ ตัวไหนที่อยู่ตรงกลางมันคือมุมนะคะ ทีนี้เราก็สรุปได้แล้วว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม AOC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BOD นั่นเอง ในลักษณะไหน ในลักษณะที่เป็นด้านมุมด้านนั่นเองนะคะ ตรงนี้ปึ๊บ เห็นไหมคะนักเรียน สิ่งที่เราจะต้องหาคือตรงนี้นั่นเอง มันจะมีอะไรที่มาอ้างอิงได้นะคะ ในทฤษฎีของพวกความเท่ากันทุกประการนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยเนาะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะสั่งงานใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ